วิธีการคืนเงินกรณีคืนมากกว่า 1 รายการ สำหรับกรณีที่ทางร้านออกบิลงานภาษี พรบประกันภัย หรือตรวจสภาพรถไปแล้ว หากต้องการประสงค์จะยกเลิกเพื่อคืนเงินมากกว่า 1 รายการ สามารถทำได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ หากต้องการยกเลิกบริการใดต้องเข้าไปที่เมนูบริการนั้นค่ะ โดยตัวอย่างนี้จะสาธิตการยกเลิกงานภาษีก่อนค่ะ โดยเข้าไปที่เมนูจัดการงานค่ะ แถบด้านซ้ายมือจะมีเมนูจัดการงาน คลิกเมนูจัดการงานได้เลย จากนั้นคลิกเมนูภาษีรถค่ะ ระบบก็จะแสดงหน้าจัดการภาษีรถแท็บตรวจสอบนะคะ เราทำการคลิกปุ่มยกเลิกทางด้านขวามือท้ายรายการที่ต้องการยกเลิกได้เลยค่ะ จากนั้นทำการกรอกหมายเหตุการยกเลิกค่ะ หากต้องการคืนค่าบริการต่อภาษีด้วยนะคะ สามารถติ๊กคืนได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มยืนยันด้านล่างค่ะ ระบบก็จะทำการยกเลิกให้สำเร็จ จากนั้นนะคะ เราทำการยกเลิกรายการที่ต้องการยกเลิกต่อไปได้เลยค่ะ โดยตัวอย่างนะคะ จะยกเลิกรายการตรวจสภาพค่ะ โดยไปที่เมนูจัดการงาน จากนั้นคลิกเมนูตรวจสภาพรถค่ะ ระบบก็จะแสดงรายการตรวจสภาพรถ จากนั้นเราทำการคลิกเลือกรายการที่ต้องการยกเลิกได้เลยค่ะ ในส่วนนี้ทำการคลิกปุ่มยกเลิกมุมบนสีแดงด้านขวามือค่ะ ถัดมาทำการกรอกหมายเหตุการยกเลิกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มยืนยันค่ะ ระบบก็จะยกเลิกให้สำเร็จจากนั้นนะคะทำการพิมพ์ใบคืนเงินได้เลยค่ะ โดยคลิกที่เมนูจัดการงาน เลื่อนเมาส์มาด้านล่างคลิกเมนูใบคืนเงินค่ะ หน้าคืนเงินลูกค้านะคะ เราทำการคลิกเลือกรายการที่ต้องการคืนเงินได้เลยค่ะ จากนั้นทำการเลือกช่องทางการคืนเงินค่ะ ว่าจะคืนด้วยเงินสดหรือเงินโอน เสร็จแล้วคลิกปุ่มพิมพ์ค่ะ ระบบก็จะแสดงใบคืนเงิน โดยรายการคืนเงินก็จะมีทั้งค่าตรวจสภาพและค่าภาษีค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ